Summer nights, flashing lights, when the D J's spinning, everybody out on the dance floor singing.
สวัสดีค่ะ ชื่อรุ่งฤดีคงศักดิ์ไพบูลย์นะคะ อายุ สามสิบเอ็ด ปี ตอนนี้อยู่ออสเตรเลียมา แปด ปีแล้วค่ะ ถือวีซ่านักเรียนค่ะ
On the dance floor singing.
ทำไมถึงอยากมาอยู่ออสเตรเลีย ตอนแรกกะว่ามาเรียนภาษาที่นี่แค่ไม่กี่เดือนใช่ไหมคะ แล้วพออยู่ไปอยู่มาคือยาวเลย แล้วคิดว่าที่ออสเตรเลียเป็นประเทศที่อยู่ใกล้กับประเทศไทย คือคิดถึงบ้านเมื่อไหร่ก็กลับไปได้แค่เก้าชั่วโมงเองค่ะ แล้วที่นี่ปลอดภัยด้วยค่ะ ทำงานเป็นบาริสต้าแล้วก็เป็นเชฟอะค่ะอยู่ที่ร้านคาเฟ่คือตอนนี้เรียน Commercial Cookery อยู่ที่ Australian International College ค่ะ ที่เรียนเชฟเพราะว่าต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ สามารถ apply เป็น Citizen อะไรที่นี่ได้ค่ะ ตอนแรกคือเพื่อนแนะนำมาให้ลองมาดูที่นี่ แล้วก็เลยลองมาศึกษาถามข้อมูลจากพี่ๆ แล้วรู้สึกว่าเออพี่ๆให้ข้อมูลดีค่ะ ก็เลยเลือกเอเจนต์นี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเราไปเอเจนต์อื่นเราไม่แน่ใจว่าเขาจะทำให้เรามากน้อยแค่ไหน พี่ๆทุกคนน่ารักค่ะ แล้วคือให้ข้อมูลได้แบบละเอียดค่ะแล้วเป็นเหมือนคนในครอบครัวเลยค่ะ การใช้ชีวิตในการทำงานนะคะ คือที่นี่ถือว่ามีโอกาสเยอะในสิ่งที่เราไม่รู้เราสามารถเรียนได้แต่เริ่มต้น ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีในบทเรียน แต่ว่ามันคือประสบการณ์ที่ดีในหลาย ๆ ด้าน ส่วนการเที่ยวที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นการเปิดโลกใหม่ในหลาย ๆ สถานที่ แบบที่เราไม่เคยเห็นหรือว่าเป็นที่แบบ hiding อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็น adventure ที่สนุกค่ะ ความประทับใจที่ได้เรียนที่นี่นะคะ มันจะแตกต่างอยู่ในคลาสเนี่ยแหละค่ะ คือเรามีเพื่อนหลาย ๆ เชื้อชาติ หลาย ๆ ศาสนา คือเราได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เกี่ยวกับตัวเขาเราได้เรียนรู้คนหลาย ๆ ด้านด้วยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะก็คือฝากถึงพี่ๆ เพื่อน ๆ ที่จะมายื่นวีซ่าที่นี่นะคะ ก็คือต้องหาเอเจนต์ที่มีความเชื่อถือได้ เพราะจะได้ไม่ให้เราเสียเวลาแล้วก็เสียเงินด้วยค่ะ คือตอนนี้หลาย ๆ เอเจนต์ก็คือหลอกเยอะค่ะ
AustralianCentre ผู้ฉลาดย่อมรู้ธรรมชาติของการศึกษา